แมนนั่นแหละครับ ให้ลุงแยกเลยลุงไว้กว่า สว่านจอไปฟังหนูเลยฟังจอแล้วยังตีออก ครับ ตอนแรกผมตอนแรกกับป้าแป้งมาเม็ด
อันนั้นเฮ็ดเพื่อไว้เขาจะ
110ผมเลยเผื่อ
เขาจะสิเทข้างก็เลยบอกว่าบ่ต้องเทข้าง
ใช่หนูขอโทษมันเด้งออกมันห่อนมันมา
แมนมันหอนกัน
มันมาบ่
มันว่าหนูว่าจะจุ่มน้ำอยู่
ที่แม่
ห่วยร้ายอยู่ดิ10 กว่าผู้เดียว
โอ้ยพ่อ แต่พ่อจะได้
คือบอกจุ่มน้ำให้เล่าก่อนค่ะมาให้
2ครับ
ใช่แอดมินเจ้าบอกแอดแอนรบกวนบอกแอดชัยลงไลฟ์หน่อย
เอา
ตลอดเกินน่ะ
ครับ FC โอ้โหกว้าง FC ผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับพอดีวงกบมาแล้วจะต้องรีบ
เอาอันท่อน้ำมันออกไปข้างนอกก่อน
ท่อน้ำ
ท่อน้ำมันตัวข้างนอกก่อน
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับพอดีไปยกวง
เออท่อเหลืองท่อสายไฟอยู่ท่อน้ำไปข้างนอก
หน่อยนี่
หนูก็ไม่ได้ใส่
มันสิเฮ้ย มันพอดีบ่นี่
ไหนบอกว่าเอาเม็ดมา
ดำ
ความสูงอันนี้
นั่นแหละ
ความสูงเมตรยี่ป้า
ไปเบิ่งนั่นน่ะเม็ดยี่
เมตรยี่
บ่
เออ
ดีแล้วที่ผมทำเมตรยี่เผื่อไว้อะ
อันนี้ตัดเม็ดสิบ
ตัดเมตรสิบครับ
อันนี้จะบอกความจริงว่าจริงป้าเขาจะเดาไว้อย่างนั้นแหละ พอไปถึงให้เขาเอาลง
ไม่ใช่แต่ป้าลุงคำนวณไว้เมตรสิบครับ ต้องจอ
นี่เม็ดยี่นี่
เม็ดยี่
งานเข้าลุงเลยครับ
เม็ดยี่จริงๆด้วย
จริงครับ
แม่นี่หลีหายใจเม็ดยี่อยู่แล้ว
เ
โอ้ย
งอนลุงงอนลุงงอน
เส้นหลานคุณหนูเฮ้ย
เส้นนี้นัว
ป้าเห็นอะไรไหม
มันมีนะตัวเนี้ย
การเพิ่มดู
ตัวนี้มันจะเป็นหนองสวมจึ๊บลงไปเลย
โน่ว่าจากข้านลงมาโน่
จากคานเพิ่ม
วัดจากข้านลงมาจากข้าน
อันนี้ก็มา110แล้วนี่
เพื่อเส้นหนึ่งเอาไว้ใส่ปู
เพื่อไว้
นี่หมองกระลึก
ลูกพิษตรงไหน
ป้าบอก110ตัด110ผมตัด120
แม่ว่าจะเอา120แต่ที่นี่ว่า110อะไร
เอาแม่ผู้การ กัด
ต้องใส่คนเข้าใจมันก็เลยอร่อยอีก
โอ้นี่ โทรคุยกันไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
พี่เดงดูดี
ก็ต้องเหลือไว้10
พี่เดงดูดี
เขาทำไว้110
ทำไป110ดูดิ
เราเอา120
หรอใช่120ครับ
แต่ที่งานจะเดิน
เมื่อเช้ามันว่ามันมีตัว120กับ110
เพิ่น
ว่าจะเอา110
ไปแยกไปแยกไปแยกมันจะไม่เสร็จแยก
เดี๋ยวนิดนึงไม่เยอะ
แยกได้หรอ
นิดนึง
เอาก็ค่อยขึ้นมาเพราะว่าเอาหลาน
ยังไงอ๋อตุ้มหู อ๋อแป๊บอะไร
เหมือนพระเอกลิเกเนาะ
ม่านประมาณแบบครับ
เข้าไปเครื่องกิโลแล้ว
ประมาณ
โล
โอ้ย
ตกใจ
โอ้ยไม่มีปัญหาเลย
แม่ยกเที่ยว
เพิ่นอยากใส่ขึ้นหลานเพิ่น
ใช่คือหลาน
หลานใส่กันข้างเดียวเพื่อนนะ
แสดงว่าร้านนี่หูนักว่าอาเพราะว่าร้านใช่หน่อยคือว่า อาใช้สองข้างใช้ข้างนี้นะ
ตุ้มหูนี่หนูยกให้ลุงเลยนะ
ลุงเลยจะใส่เลย
หนูไม่เอาแล้วหนูยกให้ลุงเลย
เปลี่ยนเครื่องขาข้างหน้า โอ้โหใส่กันใส่กัน
โอ้มาดีตะแรกนี่แล้วนี่
ดูบ่เนาะของเฮานี่เนาะ
ข่อยก็จะว่าแหละ
เราว่าชุกกอเลย เอาตัวเล็กใส่ แท่งกับแท่งหลายแท่งตรงแท่งนะ
มันร่วมเครื่องนี้ยังเอาไปอยู่
เขากระแทกความบอก
มันต้องกระแทก
ไม่ใช่ว่ามันไม่เห็นอะไรเดียวเนี่ยแล้วมันเลยว่าเสียผิดไม่เห็นว่ามันมี แล้วก็เอาสีเขาสวมไป เข้ามา แล้วพอเราเปลี่ยนใจเอาไว้สิ
ครับผม
ใหม่ละ
ระวังนะครับเด้อ